สนุกไหมประทับใจประทับใจไหมกับ
เชียงรายมีนี่ไม่ใครมีคนเชียงรายไหมเนี่ย
เออเอามี
หนึ่งมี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 คนเชียงรายข้างหลัง
แล้วแล้วแฟนคลับพื้นที่นะคะ
ทำไมดู
ไหนอีกนะครับ
แบ่งชนชั้นวรรณะอย่างนั้นล่ะครับ
เชียงไหนอะ
มาอยู่ตรงตรงนี้ก็ได้มา
เชียงรายมาอยู่แถวนี้ไหมครับจะได้เห็นหน้าค่า
ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้
ฮะ
ตากัน
เออมีไหมคะมีตรงนี้เลยตรงนี้
พี่นัทบอกว่าจะเบื่อหน้าหน้าข้างหน้าก็บอกฮะ
หลบอยู่หลังเสา
แฟนคลับพื้นที่
เชิญครับน้องๆฮะ
เชียงใหม่มีไหมเชียงใหม่
เชียงใหม่
เชียงใหม่ครับ
อ่ามี
เออ
แล้วมาทำไมเชียงรายครับเนี่ย
เชียงใหม่
ได้ได้ข่าวว่าต้น
ถามเชียงใหม่ว่ามาทำไมเชียงรายถามคนกรุงเทพบ้างไหมเนี่ยทั้งนั้น
คนกรุงเทพเขาเป็นคนทุกที่ เจอทุกจังหวัด
เออ นะ
มาหมดทั้งหมด
ไม่ไล่ไล่จังหวัดเหมือนศิลปินไร้สังกัดอะไรเงี้ย
เออ กรี๊ดดังกว่าคนจังหวัดนั้นอีกฮะ
เป็นคนจังหวัดเชียงรายใช่ไหมคะเมื่อกี้เห็นคุณยายด้วย
คุณยายเป็นคนจังหวัด
มาให้
กลับไปแล้วครับกลับไปแล้ว
เชียงราย
กลับไปแล้วมาให้กำลังใจ
ผิดหวังในตัวหลานกลับไปแล้ว
จริงหรือเปล่า เป็นไงคะประทับใจไหมที่คุณยายแบบมาให้กำลังใจ
ก็ดีครับไม่ไม่ไม่คิดว่าจะมาไม่คิดว่ามา
ไม่คิดว่าจะมาเซอร์ไพร
แม่แม่แม่ก็ไม่ได้บอกไว้
ส์ อ๋อเป็นคนเชียงรายด้วยนะ
มากันทั้ง
แม่เขาส่งคุณยายมาเป็น spy ไม่รู้เหรอเขาถึงไม่บอกก่อน
ตระกูลเลยครับฮะ คุณตาก็มา
คุณตาก็มาด้วยเหรอ
ล่วงหน้า
ตาก็มา
คะอ๋อ
เอาเหรอเหรอเมื่อกี้ทางมา
มาหมดเลย
อ่า
อืม
นะคะเป็นยังไงบ้างคะอาหารที่นี่อร่อยหรือเปล่า
ดีครับดีครับ
เพราะฉะนั้นแน่นอนนะคะ
ต้อนนะ
กินได้ไหมครับรับประทานได้ไหมครับพี่นัทครับ
อ๋อนัทได้ครับแต่นัทไม่เห็นต้อนกินอะไรเลยครับ
โอ้ยกินตลอดเลยครับ
เออเอาละค่ะ
นะ
เป็นคนกินยากครับกินยากนะครับ
เดี๋ยว มีอย่างกรีครั้งนี้
เรื่องมากเรื่องเยอะ ต่ออีกแล้ว
เมื่อกี้ครั้งนี้อะไรนะครับ
มีอย่างกรีครั้งนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมีเกมนะ
ฮะ
เกมครับ
คะมาให้ร่วมสนุกพร้อมกับมีของรางวัลมาแจกแฟนคลับด้วย
ครับ
ซึ่งนะคะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่าไหมคะ
ได้ครับ
ผ่อนคลายนะคะจะได้แบบอิ่มแล้วเดี๋ยวง่วงนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นความสนุกกันเลยดีกว่าสำหรับนะคะเกมแรกของเราเกมแรกของเราจะมีชื่อเกมว่า ฮักกันฮักกันเออเกมฮักกันฮักกันของเราเนี่ยฮักหมายถึงกอดนะคะอ่าหมายถึงกอดเพราะฉะนั้นแน่นอน
อะไรนะอะไรนะโอ้
เล่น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 ใหญ่เลย
เนี่ยพยักหน้าเลย
ครับผมแล้วก็คนที่เราให้ก่อนก็คือพี่คนนี้ ดีป่ะดีป่ะดีป่ะดีดีดี
โอเค
ก่อนพี่คนนี้นะรางวัลที่หนึ่งนะ โอเค
เออ
เลือกได้เลือกได้สองสามคนเนี่ยเลือกเอา
แถวนี้ได้หมดใช่ไหม
เอาหมดเอาหมดเอาหมด
อ่ะเกมนี้นะคะของรางวัลก็คือจะได้กอดกับ
อ่า ครับ
พี่นัทแล้วก็ต้นเอ
อ๋อ
อเดี๋ยวเราบอกกัน
จริงเหรอ
เออ
พี่นัทถามถามถามเขาหรือยัง
เดี๋ยวเราบอกกติกาเลยละกันนะคะเดี๋ยวเราจะรับสมัครนะคะตัวแทนทีมละสิบคนซึ่งเดี๋ยวเราจะให้พี่นัทกับต้นเป็นหัวหน้าทีมสิบคน
สิบคนเลยครับมาเล่นฟุตบอลแล้วครับผมฮะ
สิบคน
ฟุตบอลสิบเอ็ด
อะไรนะ
อ๋อ
เออเอาครบพอดี
อ๋อคือเราแบ่งเป็นสองทีม
อ่าแบ่งเป็นสองทีมนะคะซึ่งเดี๋ยวจะให้พี่นัทเป็นหัวหน้าทีมแล้วก็ต้นเป็นหัวหน้าทีมนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้ใครที่อยากจะใกล้ชิดหรือว่าอยากจะขึ้นมาร่วมสนุกกับเกมนี้เตรียมตัวเลยเตรียมตัวเลย
อ่ะ ครับ
อะไรครับ
อ่ะเดี๋ยวก่อน
อ่ะ
ได้กอดทุกคนหรือเปล่า
ได้ก่อนทุกคนหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวก่อนกติกาต่อไป
ได้กอดทุกคนแต่ถ้าไม่อยากกอดนะกอดต้อนสองทีก็ได้ครับ
เออ
อ่า เราเราไม่ไม่มีความรู้สึกส่วนตัวหรือว่า
อ่ะ
ถามถามถามหน่อยถามหน่อย
อะไรกันนะพี่แน่
ดีตัวเองเว้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
กอดจากข้างหน้ากอดจากข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ่ากอดได้ทุกทางเอาล่ะนะคะเกมของเราเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา
เอาเลยตามสบาย
รับสมัครเลยละกันสำหรับนะคะทีมละสิบคนตอนนี้นะคะใครสนใจบ้าง เรารับสมัครแบบไม่มีเงื่อนไขก่อนละ
กติกาการสมัคร
เราจะยังไม่บอก
กันค่ะ
นะครับ
กติกาใช่
กติกายังไม่
กติกา
ไหมเราให้ขึ้น
บอกไม่
การสมัครนะครับ
มาก่อน
บอกจะ
ทุก
อ่า
ให้ขึ้นมาก่อนอ่า
คน อ่าเตรียมสำเนาบัตรประชาชนแล้วก็ทะเบียนบ้านนะครับผมมากรอก
ไม่ต้องไม่ต้องนะคะสนใจไหมเอาล่ะสิบคนเท่านั้นกับเกมนี้คุณพี่คะ
นะ
กากาโกโกอยู่ยังไม่มีคนเปิดคนแรกเอามาเลยมาเลย
สิบ ทีมละสิบทีมละสิบหรือว่าทีมละห้าครับ
ทีมละสิบค่ะ
ทีมละสิบเพราะฉะนั้นทั้งหมดคือยี่สิบคนนะครับขึ้นมาเลย
ทีมละสิบมาเลยมาเลย มาเลยมา
โอ้โห
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
เลยเอ อ
คนที่ก่อนนี่ถึงตายเลยนะพี่ ฮะ
อบอุ่นอบอุ่นก็ชื่อเกมฮักการอาหลานนะคะ
ฮะ กระดูกมีสิทธิ์หักได้ครับ
ดูดิ
ด้านหลังด้านหลังมาเลยนะคะโอกาสนี้เท่านั้น
นะ หมายถึงพี่นัทเขาจะกอดถึงตาย
โอกาสนี้เท่านั้นนะคะสิบคนมาเลยค่ะมาเลย
เออ พี่จันครับ
ขึ้นมาอีกได้เลยครับ
จะมาก็มาอย่างงึกงักครับอย่างงึกงัก
เออ ขึ้นมาได้นะคะขึ้นมาได้เลยนะคะด้านหลังว่าไง
ครับ
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวตากล้องจะเบลอหน้าให้ไม่ต้องห่วงนะครับเบลอ
อ่ะเรียกเพื่อนมาได้เลยค่ะ
ใครเนี่ยใครเนี่ยมีครอบครัวมา
ขึ้นมาได้เลย
มาไหมเอ่ยด้านนู้น
อีก
เดินไปดึงเลยเอาเชิญเลยพี่ดึงมาเลย
ค่ะ เออเดินไปดึงได้เลยดึงได้เลย ดึงได้เลยมาเลยนะคะพี่รบกวนรบกวนไปดึงเพื่อนเลยนี่มาเลยนี่นี่
มีแต่ผู้ไม่ประสงค์ออกนามทั้งนั้นเลย
ถ้าไม่ครบสิบคน
เออ มาให้ครบสิบมาให้ครบสิบนะคะเชิญเลยค่ะ
ถ้าไม่ครบสิบคนเราจะไม่ร้องเพลงนะครับวันนี้
อ่าขู่แบบนี้น่ากลัวเลยนะ
เออดีดีไม่ต้องครบไม่ต้องครบ
มาเลยครบเลย
อ้าวเฮ้ย
ไม่ครบสิบคนนี่ไม่ครบไม่ครบ
เออ สี่ห้าแล้วนะคะเอาล่ะมาแล้วนะคะอย่ายอมแพ้นะคะ อย่ายอมแพ้นะคะฝั่งนี้เอาล่ะมาเลยนะ
สิบนี่ก็เยอะเหมือนกันนะ
คนพื้นที่ขอหน่อยโอ้ยมาหน่อยขอหน่อยคนพื้นที่มาเลยมาเลยเออมาเลยค่ะมาเลยค่ะคนพื้นที่อย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้ อ่ะมาเลยได้กี่คนแล้วเอ่ยหนึ่งสองสามสี่
น้องๆตัวน้อยๆน่ะ <laughs> ไม่มาเล่นด้วยกันนะครับ
มาเลยค่ะอ่ะครบหรือยังฝั่งพี่นายครบหรือยังคะ
ครบไปยังครับ
ครบหรือยังเอ่ย
ขาดอีกหนึ่งมาแล้วมาแล้วมาแล้วมา
อ่ะครบแล้วมาเลยค่ะมาเลยค่ะ โอ้โอ้เอาไม้ไหมคะ เอาล่ะโอ้เร็วๆเลยเดี๋ยวก่อน
อ่ะ
ค่ะแฟนคลับต้นไข่สี่คนต้องการด่วนเลยค่ะขึ้นมาเลยค่ะ
เมื่อกี้โอเคเข้มค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอีกสามคนพื้นที่ก็ได้คนพื้นที่ขอหน่อย
อะไรนะจันจันอะไรนะจัน จันมีนำจันมีนำลั่นวาจาแล้วนะครับจะกด
เออ มาเลยคุณพี่คะมา
อะไรนะ
มา มาเก่งมากไอ้พี่
เย้
ครบแล้วยังเอ่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอีกหนึ่งอีกหนึ่งเท่านั้น อีกหนึ่งเท่านั้น
ไม่เกรงใจนะคะพี่เดชค่ะ
โอ้โห อาอามา ขอเสียงปรบมือให้หน่อยค่ะ
เกี่ยงกันไปใหญ่ก็รู้จักกันหมดแล้วเห็นหน้าค่าตากันมาหมดแล้ว
เออ เอาล่ะเอาล่ะ
อะไรที่น่าอายก็ทำกันมาหมดแล้ว
อ่าตอนนี้ต้องต้องให้พี่
เดี๋ยว
จะอายอะไรอีก
จันให้พี่จันเป็นหัวหน้าทีมเลยป่ะ
ยังยังนะคะเดี๋ยวเราจะบอกกติกานะคะ เกมในของเรานะคะจะมีลักษณะคล้ายๆเกมเป่ายิงฉุบ
ครับผม
เออแต่เราจะเปลี่ยนจากการเป่ายิงฉุบเป็นพระผีตุ๊ดเออ
จำได้ไหมใครเคยเล่นบ้างใครเคยเล่นบ้าง
โอ้ยเคยเล่นยังไงมั่ง พระผีตุ๊ด
ตอนนั้นเราเล่นที่ชลบุรีครับ
เออ เอาล่ะเอาล่ะหลายๆคนคุ้นเคย
พัทยาพัทยา
พระ
เพราะฉะนั้น
พระอ่ะอ่ะ example ให้ดูหน่อย
อ่ะ example อ่ะพระทำไงคะอธิบาย
พระพระ
พระ
ให้พระ
ยังไง
พระยังไงนะ
พระอย่างงี้ป่ะพระ
พระเอ
พระ
อ
ผี
อ่ะ
ผี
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 ตุ๊ดอ่ะ
ตุ๊ด
ตุ๊ด
ตุ๊ดไงอย่างงี้อ่า
อ่าอย่างนั้น
แอะ
อ่ะโอเคเพราะฉะนั้นนะคะเราจะต้องทำท่า
พระ
พระชนะตุ๊ดเอาชนะผี
เฮ้ยไม่ใช่
อ่าเอาใหม่พระชนะผีผีชนะตุ๊ดแต่ตุ๊ดจะชนะพระอ่า
เฮ้ย อ่า
โอเคเข้าใจกติกาไหม
อะไรวะ
ทำไมตุ๊ด
คะฝั่งนี้
เอาใหม่ดิ
ทำไมตุ๊ดต้องชนะพระ
เออ
ฮะ
ทำไมตุ๊ดต้องชนะพระ
เพราะว่า
ไม่รู้
ตุ๊ดตอบพระเอ
อ๋อ
อ
วันหลังเจอตุ๊ดก็ไปถามตุ๊ดสิ
อ่ะ เอาล่ะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
งั้นเดี๋ยวเขาถามตัวเองก็ได้
เพราะฉะนั้นอ่ะกติกาต่อไปของเรานะคะทีมไหนที่เหลือจำนวนสมาชิกมากที่สุดทีมนั้นชนะ
อ่าตอนนี้โปรโมชั่นเกี่ยงกันครับตอนนี้ครับไม่รู้ใครจะอะไรไง
อ่ะโอเคโอเคทีมไหนเหลือคนมากที่สุดนะคะทีมนั้น
ฮะ
ครับ
ชนะจะมีสิทธิ์ได้กอดศิลปินของเรา
โอ้ได้ก่อนทั้งทีมเลยเหรอเอานี้ไม่ได้ตกลงกันมาก่อน
เออ ทั้งทีมเลย เออ เอาล่ะ
นึกว่าคนเดียว
เพราะฉะนั้น เต็มตัวเต็มตัวดี กอด
ลองลอง
เอออ่ะเขาบอกขอกอดสองคนถามถามถามสุริสองคน
ฮะ
สองคนฮะเออโอเค
เดี๋ยวขอขอค่าตัวเพิ่ม
กอดสองคนโอเคไหมคะกอดสองคน เออ
อ้าว
เออ
เดี๋ยวก่อนไปไปตกลงกับลูกค้าก่อนนะ
เดี๋ยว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 
ชอบตรงนี้อ่ะ
คิดกติกากติกาเองขนาดนี้ร้องเพลงแทนผมแล้ว
เอาล่ะนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะให้หัวหน้าทีมของเราเนี่ย example อ่า
โอ้ยเขาระดับปัญญาชนแล้วไม่ต้องแล้ว
สาธิตให้ก่อน โอ้
ฮะ
ย
ฮะ
แฟนคลับอยากดูไหมคะ
อยาก
อยากดูไหมเอ่ย เออเอ
โอ้ไม่อยากละ
ยยังไงมาได้ก่อนขอเสียงหน่อยค่ะ
อะไรนะ
เอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาดูหัวหน้าทีมนะคะ
อะไรอะไรชนะตุนนะ
พระ
อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเห็นไหมงงกันหมดละ
เอ้ย เออเห็นไหมเราถาม
พระชนะผี
อ่ะผีชนะตุ๊ด
ผีชนะตุ๊ดตุ๊ดชนะพระ
ตุ๊ดชนะพระ อ่า
อ่างั้นทำตุ๊ดไปนะเดี๋ยวทำผี
เออ
เรื่องอะไร
ไม่มีตกลงกันก่อนไม่มีตกลงกันก่อน
เรื่องอะไร เออไม่มี
โอเคนะคะช่วยจับตาดูหัวหน้าทีมของเราด้วยเดี๋ยวขี้โกงพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม อ่า
อ้าวดูดิ อันนั้นก็แพ้ใช่ป่ะ
เออแพ้ค่ะตายเดียว
โอ้ดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่าทีมนี้อ่อนอ่อน
เนี่ยง่ายอ่ะ
เดี๋ยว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 ขออีกรอบอีกขออีกรอบอ่ะหนึ่งสองสาม
อ่อน ฮะ อีกรอบ
เออ
ชนะป่ะ
เจ้าผีหรือเจ้าตุ๊ดเนี่ย
ชนะชนะชนะเออตุ๊ดชนะ
ฮะ ฮะใช่
ชนะ
คะเออ
เสมอเสมอเสมอเจ้าเจ้าเจ้า
เอา
ฮะ
ได้
อะไรนะ
ได้หมดจะเอายังไงก็
อะไรนะอันนี้คือท่าอะไรนะ
จะเป็นผีตุ๊ดเหรอ
อะไรนะนี่คือท่าอะไรนะ เป็นพระที่เป็นผีได้เป็นตุ๊ด
เออ
จะเป็นสามคนในร่างเดียว
หาได้ที่เมืองไทยเท่านั้นนะครับ
ไม่ได้เอาอย่างเดียว
เอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้
โอ้ ฮะ
เดี๋ยวเราเริ่ม